สวัสดีครับ
อ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย
พี่ด้า เริ่มต้นเท่าไหร่ดี
ครับผม
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีครับ
เราจะประมูลน้องๆ Love Sick พี่ขอประมูลที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้แนะนำตัวก่อนอ่ะมิ้วหน่อยใครเป็นแฟนคลับใครคนแรก
สวัสดีครับผมกัปตันครับ
ครับผมไว้ครับ
ครับผมเงินครับ สวัสดีครับผมออกัสครับ
โอ้ ดีจังเลยอ่ะ นี่ทุกคนอิจฉาฉันเนาะฉันอยู่ท่ามกลางหนุ่มๆเนาะ วันนี้เอาอะไรมาประมูลคะ
วันนี้ก็รู้สึกเออมีรูปภาพของพวกเราทั้งสี่คนครับผมเป็นของประมูล
รูปภาพนี่
มา
อุ้ยตายแล้วดีจังเลย
อ่า
อ่ะถัดมาข้างหน้าสักนิดหนึ่งให้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าประมูลเสร็จมีเซ็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมีลายเซ็นมอบให้
โชว์ข้างหลังครับโชว์ข้างหลังหน่อยโชว์ข้างหลังหน่อยโชว์ข้างหลังหน่อย
หรือว่าเซ็นไปแล้ว
อ่ะโชว์โชว์ด้านข้างหน่อยด้านข้างด้านข้างได้เลยนะ
อ่า
อ่ะใครอยากได้นะคะมาร่วมประมูลกันได้
อ่ะด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างด้านนี้หน่อยด้านนี้
มีภาพของหนุ่มๆทั้งสี่คน ค่ะ อ่ะ เริ่มต้นเท่าไหร่ดี
ครับผมก็เริ่มต้นสัก เอ่อ ร้อยหนึ่งครับผม
นี่ นี่พูดอย่างเงี้ยป้าใจไม่ดีป้าให้ห้าร้อยเลยก็ได้
อ่า ห้าร้อยบาทครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองครับ
ใครให้มากกว่า เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
หมื่นสี่ บอกราคาน้อยไป
นี่ นี่ห้าร้อยฉันอายเลยอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทมีไหมคะ ใครให้มากกว่าหมื่นสี่ไหม
ราคานี้นี่คือมันเป็นตัวเลขยังไงเหรอครับถึงถึงเกิดตัวเลขนี้ขึ้นมาชอบเลขสิบสี่อย่างนี้
กัปตันหมื่นห้าค่ะเขาบอกว่าหมื่นห้าค่ะตอนนี้หมื่นห้าแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะใครให้มากกว่าหมื่นห้า หมื่นหกค่ะ
หมื่นหก
มากกว่าหมื่นหกมีไหมคะ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เอาไป เอาไปติดนะพร้อมลายเซ็นของทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ทั้งสี่คนเลยนะ
เท่าไหร่ดี
ไปนอนจ้องหน้าได้ครับผม
เอาไป เอาไปนอนจ้องหน้าได้อย่างเช่น
หมื่นหกแล้ว
อธิบายก่อนว่ารูปนี้สำคัญยังไงเอาไปติดที่ปลายเตียงทุกครั้งที่เรานอนเราจะเห็นทั้งสี่คนมาส่งเราเข้านอนนะคะ
อ่า
เท่าไหร่ หมื่นเจ็ดค่ะคุ้มจะตายตื่นมาเจอกับหนุ่มๆทั้งสี่คนทำไมจะไม่คุ้มหมื่นเจ็ดเท่านั้น
เท่าไหร่ดีครับ
มากกว่าหมื่นเจ็ดมีไหมคะ มากกว่าหมื่นเจ็ดมีไหม หมื่นแปดค่ะ
หมื่นแปด
มากกว่าหมื่นแปดมีไหมคะรูปภาพของน้องๆ Love Sick นะคะมีไหมหมื่นแปดแล้วนะคะสองหมื่น สองหมื่นบาทค่ะสองหมื่นบาทแล้ว ใครให้มากกว่าสองหมื่นมีไหมคะ เอาไปติดที่ผนังบ้านได้เลย จะสวยงามมาก เห็นสี่คนนี้อยู่ในบ้านคุณน่ะ
สองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งครับ
สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทใครให้มากกว่าสองหมื่นบาทมีไหมคะ ใครให้มากกว่าสองหมื่น
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะอ่ะเร็วกัปตันอยากบอกทุกคนว่าไงที่ร่วมประมูลตอนนี้สองหมื่นแล้ว
ก็เออ
อยากได้มากกว่านี้ไหมคะ
เท่าไหร่ไม่สนใจครับขอให้มีใจในการบริจาคก็พอแล้วครับผม
อ๋อ หล่อมาก
พี่ด้าเขามีใจให้พี่อ่ะ
ฮะ
เขาพี่ห้าร้อยเขาบอกเท่าไหร่ไม่สำคัญ
<laughs> เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญอ่ะอยากบอกเลยตอนนี้ราคาสองหมื่นแล้ว
มีใจอ่ะ
ก็ อยากจะพูดถึงรูปนี้ครับมี
ค่ะ
มันมี
ความพิเศษยังไงบ้าง
สิ่งที่ความพิเศษแฝงแอบแฝงอยู่ในรูปนี้ครับ
ยังไงคะยังไงคะ
เงินก็
ความพิเศษยังไงบอกสิ
ดูเห็นกล้ามเงินไหมครับ
โอ้จริงด้วยอ่ะโอ้เห็นกล้ามเลย
ถ้ามองลึกๆจะเห็นหัวนมเงินด้วยครับ
โอ้ ราคาขึ้นแล้วครับตอนนี้ประมูลสู้หน่อยครับ
ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นมากกว่าสองหมื่นไหมใครสู้
สองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนี้
สู้ไหมคะ
เน้นมาเน้นมาถ่ายรูปเนาะ
ใครให้เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ อ๋อโบกมือทักทายเพื่อน โอ้ย
สองหมื่นบาทครั้งที่สองครับ
สองหมื่นบาทครั้งที่
สองหมื่นหนึ่ง
สอง สองหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทครั้งที่หนึ่งครับ
ตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันบาทครั้งที่สอง
ด้านหลังครับสู้ไหมครับ
เอาไหมสู้เปล่าเท่าไหร่เท่าไหร่ที่ชูปากกา อ๋อถ่ายรูปเฉยๆ สองหมื่นหนึ่งพันบาทครั้งที่ สามค่ะ
เชิญนะครับ
ขอบคุณคร
เชิญเลยัค่ะ
บ
ตื้นตันใจครับ
เชิญเลยขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
อ่า
เชิญเลยครับ
ได้ทำบุญร่วมกับน้องๆแล้วซิทั้งสี่คนนะครับ
ค่ะได้ใกล้ชิดเลยส่งมอบเลยส่งมอบเลย อ่าถ่ายรูปกันเลยค่ะ นี่โอเครับไปเลย
พี่ด้าต้องเซ็นด้วยไหม
ให้เซ็นด้วย
เออนิดนึงนะอ่า
ให้เซ็นแบบสดๆเลย โอเคเดี๋ยวเซ็นกันบนเวทีเลยนะคะ
ฝากเซ็น ลายเซ็นนิดนึงครับอ่า
กัปตันเซ็นก่อนเลย
ไม่ถามครับอยากได้รอยจูบใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากได้รอยจูบใครเป็นพิเศษไหมประทับลงไปในภาพเลย ขอทุกคนประทับรอยจูบด้วย มาเร็วเร็วเซ็นเซ็น แล้วก็ประทับรอยจูบไปด้วยนะคะโอ้โห
โอ้ย ถ้าบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกนี่ราคาขึ้นแล้วนะเนี่ย
เขาบอกว่านี่นี่ตอนจูบหันข้างหน่อยตอนจูบหันข้างถ่ายไม่เห็นอ่ะอ่ะประทับหน่อยประทับหน่อย อ่ะขอปากกาหน่อย เซ็นเซ็นด้านข้างหน่อยเซ็นด้านข้างเออเอออย่างนี้ได้ถ่ายรูปได้เออโอเคยังโอเคไหมโอเค
เป็นรอยปากหน่อยไม่เป็นไรนะครับพี่
อ่ะ ประทับตา จูบที่หน้าใคร กรี๊ดกันใหญ่เลยโอเครับไปเลยค่ะ
โอเคถ่ายถ่ายรูปรวมอีกทีนึงครับ
ถ่ายภาพ ถ่ายรูปรวมค่ะ
รวมอีกทีนึง
อ่ะเซลฟี่หน่อยเซลฟี่
อ่ะเซลฟี่เซลฟี่
เขาเป็นบุคคล วี ไอ พี นะคะจ่ายตังค์ทั้งสองหมื่นหนึ่งนะคะเราให้ทำทุกอย่างได้ค่ะโอเคค่ะ
ถ่ายถ่ายคู่กันหน่อยฮะไป
อ่ะถ่ายถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อยโอเค อ่ะเอาปากกามาเลยค่ะ
ปากกาพี่ได้จะเอาไปขายเก็งกำไรใช่ไหมครับ ไม่เอานะครับ
ปากกาที่ กัปตันจับประมูลที่ ถ่ายรูปถ่ายรูปโอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะ
ับ
ะ
ครับ
วันนี้อยากให้น้องๆ Love Sick อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่มาเชียร์กันในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากวันนี้มากันเยอะจริงๆนะครับถึงไม่รู้ว่ามาดูพวกเราหรือเปล่า
มาดูมาดูพวกเราหรือเปล่าครับ
อืมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่วันนี้ก็ไม่ได้มีโชว์พิเศษใดๆนะครับแต่ก็คิดถึงกันก็เลยมาหากันแค่นั้นพอนะครับ
ความจริงเมื่อกี้นี้โชว์พิเศษมากเลยนะมาร้องเพลงกับพี่ป๊อตแล้วนะเออ
ใช่ ก็ใช่ไง
ต้องขอขอบคุณพี่ปอนมากครับอยู่ดีเดินมานี่ก็ชวนขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันนะครับก็ไม่บอกไว้ก่อนเราจะได้แบบไปซ้อมร้องกันได้ครับ
อ๋อ
โอเคคนอื่นๆมีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
การถอดเหล็กนะครับ
นี่นี่คือเรื่องที่คุณจะบอกใช่ไหม
ขอบคุณมากๆนะครับที่ตามพวกเรามาตลอดครับก็รักนะครับ
อ่ะคนต่อไป
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ยังไม่ทิ้งกันนะฮะแล้วก็ขอให้ตามกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับรักทุกคนเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ก็เช่นเดียวกับเพื่อนๆสามคนครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากที่คอยติดตามเราแล้วก็วันนี้ก็มากันเยอะมากเลยก็ไม่เจอกันตั้งนานก็คิดถึงทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะ แล้วว่าไงคะ
แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็น OK Charity นะครับ ก็ในภายใต้คอนเซปต์นะครับ Make a Dream Come True นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ช่วยกันบริจาคนะครับ คนละเอ่อถ้าเกิดมีงบไม่มากก็คนละประมาณ สิบ บาทก็ได้ครับรวมกันก็
ใช่แล้วช่วยช่วยกัน
อาจจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ เอาไปบริจาคให้น้องๆเอ่อที่ที่ไหนนะครับพี่ไว้
อืม ค่ะ
โยนกันอย่างนี้เลยว่ะ
ก็เมื่อเมื่อกี้เขาท่องมาครับผมอ่ะเป็นเกริ่นนำให้ครับพวกพี่ๆ
อ่ะ เรานำเงินบริจาคไปไว้ที่ไหน เราจะมอบให้ใคร ไว้จำได้ไหม
โรงเรียนบ้านเชียงจะคานฮะ
บ้านเชียง
บ้านห้วย
บ้าน
อ่า
ตะเคียน
บ้านจากด้วย
บ้านห้วยตะกร้า
อ่า
ห้วยตะคาน
ครับผม
ที่อำเภออะไรอำเภออะไรอำเภออะไร
อ่า
เชียงดาวครับ
อ่าจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่อ่า
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร อ๋อ
ครับก็เงินส่วนนี้นะครับเราก็จะเอาไปให้บริจาคให้น้องๆครับอาจจะเป็นสร้างโรงอาหารสร้างห้องสมุดหรือว่าเออเป็น ช่วยให้เหมือนเขามีผู้ด้อยโอกาสนะครับเพราะพวกเราก็มีโอกาสได้เรียนได้ศึกษากันแต่พวกน้องๆเขาอาจจะไม่ได้ศึกษานะครับแล้วก็เป็นแรงใจส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆเขาประสบความสำเร็จในก้าวข้างหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยน้อง ๆ จาก Love Sick นะคะ ขอบคุณค่
กรี๊ดดังๆหน่อย
ข
ะ
เร็
อบคุณ
ว
ขอเสียง Love Sick หน่อยครับ
โอ้ ขอบคุณมาก ๆ เลยมาร่วมทำบุญกับเรา อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปเชิญถ่ายรูปเต็มที่เลย ค่ะ โอเค เก็บภาพพร้อมนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้เนอะอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่า
อ่ะอ่ะเร็วๆอ่ะถ่ายเต็มที่ถ่ายเต็มที่ โอเคยังได้นะ โอเคนะ ฟินนะทุกคน โอเคนะ โอเค เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ โอเค
ชื่องานที่เขาบอกว่า make a dream come true เนี่ยคือช่วงนี้แหละ
ถูกต้องแล้ว
เอาน้องๆ Love Sick มาให้ให้ทุกคนได้เจอ
ได้ถ่าย รูป
make a dream come true เลย
วันนี้ขอบคุณนะคะ Love Sick ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห เยอะมาก โอเค ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเรายังมีของให้มาประมูลกันอีกนะคะ ติดตามกัน